จุดหมายปลายทางให้ชัดเจนว่าปีที่ผ่านมา เราประสบผลสำเร็จสิ่งใดล้มเหลวสิ่งใดแล้วก็ตั้งจุดใหม่หมุดหมายของเราให้ชัดเจนวางแผนจัดเจน จัดการที่จะทำสิ่งที่ดีที่งามต่อไปให้ประสบผลสำเร็จให้ได้มีจุดหมายที่ชัดเจนเล็งเป้าไว้ชัดเจนว่าจะทำอย่างนี้สิ่งนี้ ให้สำเร็จลุล่วง เพราะฉะนั้นเมื่อได้ตั้งจุดหมายไว้ในตั้งที่หนึ่งแล้วก็คือตั้งจุด วางแผนชัดเจนแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่ตนเองจะกระทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความมั่นอกมั่นใจในการกระทำตั้งใจทำจริงๆเทใจในการกระทำรินใจใส่การกระทำนั้นๆและประการที่สามสุดท้ายก็คือต้องตั้งมั่น มั่นคงหนักแน่นไม่ท้อไม่ถอยเหมือนพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีแม้นมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นพระองค์ก็ไม่ท้อไม่ถอย ยิ่งเป็นอุปกรณ์